ต้องอย่าประมาท
ได้ยินเนาะพี่ตุ๊ก โอเคไหมคะ มาเลย ให้เราเปิดเลยไหม
เดี๋ยวว่าจะเอาเรื่องงาน
เอาพี่ ใช่ครับ อ่ะพี่เต๋าครับได้ทราบข่าวเรื่องพี่นิ้งป่วยไหมคะ
มา ครับ พอทราบครับ
ค่ะ
พอตกใจไหมครับพอตอนนั้น
คือจริงๆผมทราบมาพอสมควรแล้วนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าผมขึ้นเครื่องก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยยังถามหาเขาอยู่เลยว่าเอ๊ะถามน้องที่อยู่ที่แอร์เอเชียว่า
ค่ะ
เขาเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาออกไปนานแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เขาป่วยเนี่ยก็เริ่มรู้จากตอนนั้นหลังก่อนโควิดนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วตอนหลังเนี่ยก็มาทราบข่าวตอนที่เห็นภาพข่าว
ได้มีโอกาสแบบทักทายไปส่วนตัวหรือว่าติดต่อ
ผมไม่ได้มี contact ไม่ว่าจะเบอร์โทรไลน์หรือโซเชียลอะไรต่างๆคือเวลาใครไปใครมาหรือไปเจอก็จะฝากว่าเฮ้ยหายไวๆเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เรา ทำงานร่วมกันอยู่ที่ RS เนี่ยเราสนิทกันหมดไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองนะครับเป็นนิ้งนะครับเป็นพี่ทัศน์เนี่ยเราอยู่เราจริงๆแล้วอยากจะบอกว่ายุค 90 เนี่ยเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วเหมือนครอบครัว เราอยู่กันแบบพี่ๆน้องๆมีอะไรเราก็จะแบบ ถามสารทุกข์สุขดิบช่วยเหลือกันคนนู้นมีงานนี้คนนี้มีงานนี้คนนี้มีงานบุญงานอะไรต่างๆเราก็จะช่วยกันตอนหลังเนี่ยคือผมว่าด้วยระยะเวลา ของชีวิตการเติบโตของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะแยก กันแบบทำหน้าที่ของตัวเอง ก็ยังเคยเจอกันเมื่อก่อน ปีที่แล้วมั้งฮะ เจอกันอยู่ว่าเขายังเป็นแอร์อยู่เลยยังถ่ายรูปเล่นกันยังคุยบอก เดี๋ยวฉันทำงานก่อนนะโอ้โหเธอ ดูดีมากเลยเรายังคุยกับเขาอยู่เลย
แต่เหมือนล่าสุดแบบอาการจะทรุดไปพี่
ครับ ก็เมื่อเช้าเพิ่งเห็นพี่ทัศน์ไปบริจาค
ค่ะ
เพราะว่าเขาเลือดกรุ๊ปเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ อะไรนะฮะ
เลือดกรุ๊ปโอหรือเปล่า
ผมไม่ไวรัสบีฮะ
อ๋อ
แต่ว่าของผมเป็นแบบ อยู่กับตัวเองอ่ะไม่ได้เป็น carrier ซึ่งจริงแล้ว พอผมเป็นไวรัสบีเนี่ย เป็นไวรัสบีที่ตับ อย่างเงี้ยเวลาเราจะให้เลือดใครเราให้ไม่ได้เพราะว่าคนที่ได้รับจากเรามันจะติด แต่ของผมเป็นเลือดคนละกรุ๊ปอ่ะ ผมเป็นเลือดกรุ๊ปบี ซึ่งรู้สึกของนิ้งเขาจะเป็นโอ ซึ่งภรรยายังถามอยู่เลย
อ๋อ
ก็คืออยากจะไป ถ้ามีส่วน
คือจริงๆแล้วตอนนี้ก็คือให้กำลังใจ
ค่ะ
ผ่านนะฮะสื่อพี่ๆทุกคนเนี่ยคือจริงๆอยากให้เขาแบบดีขึ้นดีวันดีคืนเพราะว่าก็คือคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนเราแล้วทำงานมาร่วมกันตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เจอกันสนิทกันนี่คืออยากจะบอกว่า หนังเรื่องแรกของ RS Film ก็จะเป็นพี่ทัศน์กับนิ้งเขาเล่น เรื่องที่สองก็จะเป็นโลกทั้งใบ นะครับเมื่อ 2538 25 ปีแล้วอะนะฮะตอนนั้นเนี่ยแต่ก่อนหน้านั้นเราก็เจอกัน
ค่ะ
รู้สึกของเขาเรื่องแรกจะเป็นเกิดอีกทีต้องมีเธอ ของ RS Film แล้วผมเนี่ยโลกทั้งใบเป็นโลกที่เป็นเรื่องที่สองมันอยู่ในช่วงที่เราทำงานร่วมกันตลอด เพราะช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของหนัง มีการโปรโมทจากเรื่องนี้มาต่อเรื่องนี้ เรื่องนี้มาต่อเรื่องนี้ เวลามีงานอะไรของค่ายเนี่ยเขาก็จะมารวมกัน
พอพี่เต๋าเห็นภาพที่เขาแชร์กันเรื่องของความแรงเราใจหายไหมครับเพราะไม่คือ
คือผมบอกเลยว่า มันเป็นเรื่องของชีวิตของแต่ละคน ซึ่งมันจะต้องแบบต่อสู้ วันนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญไม่ว่าคนจะเป็นอะไรก็ตาม กับผมว่ากำลังใจมาอันดับหนึ่งเลยฮะ
ครับ
คือถ้าเรามีกำลังใจให้เขาเขามีกำลังใจหรือมีพลังเพิ่มขึ้นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น หรือเราวันนี้เนี่ยเราไปทำบุญ เราไปที่วัดเราสวดมนต์เราขอพรเราก็อยากจะให้เพื่อนเรา หายไวๆนะครับ ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้น คือทุกคนที่เรารู้จัก ทุกคนที่เรารัก ทุกคนที่เป็นเพื่อนเรา เราก็ขอให้อวยพรกับทุกคนอยู่แล้ว เวลาที่เราไปทำบุญว่าขอให้ทุกคนที่เรารักและเขารักเราเนี่ย มีความสุขความเจริญแล้วขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย นี่คือคำที่เราพูดเสมอ นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือครอบครัว นะครับญาติสนิทมิตรสหาย นะครับ ผู้มีพระคุณเราจะขออย่างนี้อยู่แล้ว คือขอพรแต่ไม่ได้ขอสิ่งของ ไม่ได้ขอโชคลาภก็ขออย่างแรกคือขอเรื่องของสุขภาพนะครับ วันนี้ถ้าขอได้ก็อยากให้สุขภาพของเพื่อนผมนะครับของนิ้งเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับ สุดท้ายเนี่ยอยากจะบอกว่าอยากให้พระแบบคุ้มครองเขาเยอะๆเท่านั้นเองนั่นคือกำลังใจจริง ๆ
เพราะอย่างช่วงนี้โควิดระบาดแล้วสุขภาพตัวเองเราไม่เรากังวลไหมครับ
คือผมดูแลตัวเองอยู่แล้วฮะอันนั้นคือหนึ่งเพราะว่าผมมีลูกเล็ก ลูกผม9 ขวบกับ10 ขวบ
ค่ะ
สิ่งสำคัญคือเราดูแลตัวเองแล้วตอนนี้ผมออกไปกลับไปถ่ายละครมาสักเดือนกว่า เวลากองถ่ายละครเขาก็จะ new normal เหมือนกันก็จะมี หน้ากากมีเฟซชิลให้มีแอลกอฮอล์มีที่เขาดูดีดูแลดีหมด แล้วก็ เดี๋ยวนี้เวลาเราทานอาหารเราจะทานเหมือนนักเรียนนะฮะเราจะเป็นกล่องข้าวนะครับ มีข้าวใช่ นะครับ แล้วก็จะมีกับอาหารของหวานเนี่ยเขาจะแยกของใครของมัน อย่างของผมก็ เมียผมก็ซื้อส่วนตัวไปให้
อ่า
เนี้ยเราใช้เสร็จเย็นเราก็เอากลับเช้าเราก็ไปใหม่ คือเรามีส่วนตัวแล้วก็มันของเราอ่ะ แต่ของกองถ่ายเขาก็ดูแลได้ดีเพราะเขาก็จะมีของนักแสดง
แต่พี่เต๋าต้องมีไปพบคุณหมอหรือว่ามีอาการอะไรยังไง
ผมไม่ได้เป็นไรนี่ครับ
อ๋อเป็นแค่แบบว่าไวรัสที่แบบ ที่บอกเป็นไวรัส ที่เป็นไวรัสไวรัส
อ๋อไม่ฮะไม่เพราะว่ามันมีตั้งแต่ผมเป็นทหารเมื่อปี 44แล้ว
อ๋อมันเป็น
มันเป็นตั้งนานแล้วฮะเป็นตั้งแต่ 44 ตอนนั้นผมประสบอุบัติเหตุแล้วผมต้องไปผ่าตัด ที่แขนแล้วตอนนั้นมันเสียเลือดเยอะแล้วให้เลือด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็รู้สึกแบบเฮ้ย มันผิดปกติกับร่างกายก็เลยไปตรวจอีกทีมันก็เลยกลายเป็น ไวรัสบีซึ่งผมเคยถามคุณหมอแล้วก็ถามทางเวลาที่เราไปงานของสภากาชาดที่เขามี
การจากเลือด
บริจาคเลือดผมก็ถามว่าเฮ้ย ปกติผมไม่เป็นเลย แล้วอยู่ดีๆวันนั้นผมผ่าตัดแล้วผมให้เลือดเนี่ย มันสามารถแบบผมเคยได้รับคำอธิบายจากคุณหมอว่ามันสามารถจะไปเพาะเชื้อตอนตรวจไม่มีแล้วเขาบริจาคเลือดมาแล้วมันไปเพาะเชื้อเลือด ในถุงได้แล้วก็เราได้รับมันก็คือมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นหมอไม่เป็นไรเพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดในวันนี้ ผมตรวจหมด ครอบครัวผมตรวจคือผมไม่ได้เป็น carrier คือติดกับใคร ก็คืออยู่เป็นเพื่อนผมแต่จริงๆเพื่อนผมก็มีเยอะแล้วไม่จำเป็นต้องอยู่กับผมก็ได้
แค่จะมีผลกันเรื่องการบริจาคเลือดที่บริจาคไม่ได้
บริจาคไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าคนที่รับไปก็เขาก็ติดเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่สามารถคือเป็นเหตุผลเดียวที่ เวลาที่เป็นงานบริจาคเลือดเนี่ยผมอะไปช่วยโปรโมทนะครับไปงานเขาหลายๆหลายๆที่แต่ว่าเวลาเขาบอกคุณเต๋าบริจาคผมบริจาคไม่ได้ คือผมว่ามันก็เป็นตามวาระของชีวิตนะครับเราทำไม่ได้ตอนนี้เราก็ทำอย่างอื่นได้คือไม่ได้ว่าเราบริจาคเลือดไม่ได้เราจะทำอะไรที่เกี่ยวกับ การช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้เลยไม่ใช่อย่างโควิดเนี่ยผมก็มีกลุ่มนะครับเทพศิรินทร์จิตอาสาซึ่งเราไปทำกันไม่ว่าจะเป็นการ ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดนะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับถุงยังชีพนะครับแจกอาหารให้กับตามชุมชนเนี่ยผมก็จะมีกลุ่มซึ่งเป็นนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์คือเราบริจาคเลือดไม่ได้เราก็ทำอย่างอื่นได้มันมีเยอะแยะมากมายมหาศาลที่เราสามารถทำได้
ต้องคอยตรวจสุขภาพเรื่องนี้
ผมตรวจทุกปีฮะ ผมตรวจทุกปีแต่ว่ามันเท่าเดิมอ่ะ มันเท่าเดิมคือ เวลาคุณหมอพูดแล้วมันน่ารักมากเลยแล้วอยู่เป็นเพื่อนกัน แต่ว่าเวลาเราไปตรวจเนี่ยผลที่ออกมาเนี่ยมันมีเชื้อ แต่ปริมาณมันเท่าเดิมตั้งแต่ปี44เคยมียังไงเนี่ยมันก็จะเราก็จะมี record คือผมตรวจสุขภาพทุกปีอยู่แล้วแล้วสิ่งสำคัญคือผมออกกำลังกายเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย2 ถึง 3 ครั้งเนี่ย เป็นเรื่องแบบมาตรฐานอยู่แล้วไม่ว่าอย่างการวิ่งออกกำลังกาย เวท ว่ายน้ำจักรยานซึ่งผม maintenance ตัวเองอยู่แล้วเพราะว่า เดี๋ยวปีมกรานี้ผมก็47แล้วคืออย่างที่บอกคือลูกเราเล็กเราก็อยากจะมีสุขภาพที่ดีแล้วอยู่กับลูกไปนานๆวันนี้ลูกผม9 ขวบเดี๋ยวอีก6 ปีเขา15เนี่ยเขาเตะฟุตบอลผมก็ยังลงไปเตะฟุตบอลเขาได้ผมหวังอย่างนี้ไงไม่ใช่แบบวันหนึ่งเขาอายุ15 20แล้วเขาต้องมาเข็นรถเข็นให้เราไม่ใช่ก็แล้วแต่วิธีการของแต่ละบุคคลแต่ว่าคือพื้นฐานของเราเราเป็นนักกีฬาอยู่แล้วไอ้เรื่องของการออกกำลังกายผมว่ามันสิ่งสำคัญและอีกอย่างหนึ่งคือ เราทำงานเยอะ ถ่ายหนังถ่ายละครอะไรต่างๆผมว่าสิ่งสำคัญเนี่ยสุขภาพต้องมาที่หนึ่ง ขอบคุณนะครับ